หากพูดถึง Subaru แล้วก็ พวกเขาถือเป็นหนึ่งในแบรนด์รถยนต์ทางฝุ่นที่เร็วที่สุดในเวทีระดับโลก และเป็นหนึ่งในค่ายรถยนต์ที่ได้รับการยอมรับว่ามีระบบขับเคลื่อนที่ดีที่สุด แต่ทว่าเมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้านั้น Subaru กลับแทบไม่มีการขยับออกจากจุดสตาร์ท ซึ่งปัจจุบันรถยนต์ที่เข้าใกล้รถยนต์ไฟฟ้าที่สุดของค่าย น่าจะเป็น Subaru Crosstrek พี เอช อี วี รถยนต์ เอส ยู วี Plug-in Hybrid ของค่าย แต่ล่าสุดนั้นค่ายดังกล่าวพร้อมแล้วที่จะเดินเครื่องสู่สายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทางค่ายประกาศพร้อมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง และสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ของ Subaru หากคุณมองแล้วสังเกตเห็นว่าตัวรถมันช่างคล้ายกับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ รถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota แล้วก็ไม่ผิดครับ ทั้งสองถูกพัฒนาขึ้นมาบนแพลตฟอร์มเดียวกัน ด้วยความร่วมมือของ Toyota และ Subaru ที่ผสมผสานความรู้ด้านรถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota เข้ากับความเชี่ยวชาญด้านระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Subaru ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา Subaru ได้เผยภาพทีเซอร์ออกมาให้ได้ชมกันไปแล้วหนึ่งรอบ พร้อมกับประกาศชัดว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่เป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนในปี สองพันยี่สิบสอง หรือในปีหน้า โดยมาในชื่อ SUBARU SOLTERRA และในรอบนี้ทางค่ายได้เผยภาพตัวรถอย่างเป็นทางการออกมาให้ได้ชมกันแล้ว ซึ่งก็ตามคาดครับ ตัวรถนั้นแทบจะใช้ดีไซน์เดียวกันกับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ การออกแบบของรถนั้นเน้นเส้นสันคม จึงทำให้ตัวรถดูมีความแข็งแกร่ง ด้านหน้าของรถนั้นมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบทึบตามฉบับของรถยนต์ไฟฟ้า โคมไฟหน้าทรงเรียวเล็กมาพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี Projector ข้างละสี่ดวง พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ภายในโคมเดียวกัน ซุ้มล้อของรถนั้นเป็นทรง Wide Body สีดำเงา และเมื่อขยับเข้ามาภายในนั้นก็แทบไม่มีความแตกต่างเช่นกัน ทุกชิ้นส่วนของภายในรถนั้นถอดแบบกันมาแบบเป๊ะๆ ทั้งเรื่องดีไซน์และอุปกรณ์ตกแต่งภายใน และหลังจากที่ Subaru ได้เผยภาพอย่างเป็นทางการของรถออกมาในครั้งนี้ จะช่วยตอกย้ำความมั่นใจได้ว่าภายในปีหน้าเราจะได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าจาก Subaru อย่างแน่นอน แต่ไม่เพียงเท่านั้น เพราะการที่ Subaru ยืนยันจะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงกลางปีหน้านั้น นั่นแสดงเป็นนัยๆว่า Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นั้นจะมาในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง เช่นกัน เนื่องจากว่ารถยนต์ทั้งสองนั้นใช้พื้นฐานเดียวกัน Toyota คงจะไม่มีทางปล่อยให้ Subaru ทำตลาดคนเดียวอย่างแน่นอน และจากการเปิดตัวรถยนต์รุ่นโปรโตไทป์นั้น Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เป็นฝ่ายเปิดตัวก่อน จึงเป็นไปได้ว่าโอกาสที่ Toyota จะเป็นฝ่ายทำตลาดก่อนนั้นก็มีความเป็นไปได้สูง ส่วนในด้านของขุมพลังขับเคลื่อนรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีของแบตเตอรี่นั้นยังไม่ได้มีการเผยข้อมูลใดๆออกมาและเหมือนว่าทั้งสองนั้นจะเก็บข้อมูลได้อย่างดีเยี่ยมแบบไม่มีข้อมูลรั่วไหลเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามหากภาพรวมของทั้งสองนั้นมีความเหมือนกันขนาดนี้ในเรื่องของขุมพลังและแบตเตอรี่นั้นก็ไม่น่าจะต่างกันทางเราค่อนข้างมั่นใจว่าทั้งสองนั้นจะใช้ขุมพลังเดียวกันอย่างแน่นอน ส่วนความคืบหน้าและการอัปเดตในครั้งต่อไปนั้นเราจะนำมาเสนอให้ทราบกันอีกครั้งเมื่อมีข้อมูลใหม่ๆมาเพิ่มเติม และเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกดไลค์และกดติดตามในตอนนี้เพื่อไม่พลาดการอัปเดตในครั้งต่อไป